ตวันนี้รู้สึกว่าทวดพูวสวัสดีนะคะ นี่ร่างกายแข็งแรงิดหดจริงดิน้องขอตัวเร่งงานดันเพิ่นเท็ดงานมือแล้วม่ไม่น้อยนี่สวัสดีค่ะไล่ทรามา,าตาดจอ้องหบวไล่แบบนี้แบาทั่วผู้น้ำไปต่อไปต่อไปต่อแล้วก็ไปต่อสิค่ะ คุณยุพินสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยุพินคลองศินค่ะค่ามาเก็บพวกตั่วคู่คือเก่าเลยค่ะห้าล้านดวงตาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเห็ดจังสีเอาตัวสูสีจ้าเุ็นไหมสวัสดีคุณมลค่ะสวัสดีคุณมลขอบคุณนะคะที่เข้ามาเด้ยอยใ,ให้ใกินกำลังใจลูกใส่กำลัเก็บสวคู่อีกแล้วค่ะ คุณดาวเรืองตอบกับคุณพรเพลินสวัสดีจ้าใช่ไหมใช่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 ทุ่ต,ตากแดดนี่เด้อค่ะ เดียวกันด้อคุณมีม,มุนกับคุณวาสนาผ่านเหมือนกัน <c oughs> คนที่ผ่านเหมือนกันเห็อดตอก็อยากไม่มีหุ่นส่วนน้ำหุ่นส่วนจำกากัดน้ำโอ้ยเขามีคนสนใจเขาหล่เขาเกื่นอ,อเเนเพื่อเขาบานล่ะกราบไหนเนะาะคุณวาคุณมุน ย้ําสวัสดีคุณยุพินค่ะบ้านเพื่อนจ้าขอบคุณค่ะคุณบาสนาคุณดึกค่ะขอบคุณดึกค่ะสวัสดีค่ะแกตัวคู่ก็มีมือวัดดีค่ะ <c> ไ <oughs> <c oughs> ม่อะไรก็ไม่เห็นมีอะไรนะเป็นไรไม่ต้องเล่นไปนเล่นทําไม กว่าตอนกังเว้นส่วนมากจะจะชาร์จโทรศัพท์ไว้ค่ะโทรศัพท์พอเคยอยู่แดดพออยู่ปรนไหนจับมือนักจ้าพระสันคุณอันนั้นเราอันนี้ซอยเราในเด้อเราไหลอันนี้แน่นอเอปลู ึ้นง,งบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาคุณแม่คุณยายกับมาฮะเก็บตัวผู้อีกที่เก่าเลยค่ะเก็บงานตั้งสองเกิดยง่ายป่าตัวผู้อามาปลูกไว้เมื่อคืนนี้มีแรงหน่อยนึ จะตกอีกบุดอกฟ้าก็ล,ล,ลอยละปล่อยปลอยค่ะไม,ม่ค่อยดมีคนสนใจปันไดเก็บเอาตกป็นหน่วยแกะมีส่วนหลวงดอกย่าดอกย่า จับมือนักจ้าพ่อั่นคุณอันนั่นเราอันนี้ซอยเราในเด้อเราไหลอันนี้แน่นอนอไปดูเก็บถัู้เก็บตั่วเด้ออือขุดข้อปลาใส่หยาตัวก็เป็นหน่วยแล้วมปนได้ชั่วโมงแล้วมั้งระมั่งเพิ่มมา เรามั่งแสดงว่าบ่นตใหลุงลุ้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 งลนตัวค่ะไม่ร่อนเลยปิโต๊ะขึนากระสาหมืซื้อมือกปรตูกันนั่งกสิไลนํากสิกสิกิลงแล้วล่ะสิลงแล้วเพราะว่าคือโดนเติบเลวล่ะบริเบอวลา เออเป็นสนิมแล้วเด้อ่น้องเออทัวผูก็ได้เลี้ยงายทัวผู้เป็นสนิมกินกัะมีหน่วยเขาเก็บเอาทั้งเก็บถิ่มด้ยค่ะคุณมลนั่นเป็นสนิม แพงแร้ซืปติดแต่ปีหกสิบห้าแล้วหกสิบสี่หกสิบห้าแล้วก็ไม่ถูกอีกเลยก็เลยไม่ซื้อเอเป็นสนีมเลวรูปเป็นสนีม ไม่รู้เวลาลงแล้วจะขึ้นเวลาไหนก็ไม่รู้ลงมาก็เห็นเปื่อนเขามาเลยลืมจดไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผูเก็บทุกผู่เลยคุณดูดาวเรืองเอสูอๆจะแม่สวัสดีคุณดาวเรืองเดียวกันด้อคุณมีมุนกับคุณวัสนาผ่านเหมือนกันคนที่ผ่านเหมือนกัน ทั้หัวคอยกันตามศาสตร์สันเินเสากับสูตรต่อไม มันมานเด้อวันน port ี้เด้อผู้ใดมากก็ได้มันมานเด้อยๆทั่นนชินเงสกรเานินกระเามใส่ไม่ซื้อหรอกเขาบรรษาไม่ซื้อแล้วบอกเลยเขาซื้อเลยจะองบปซื้อ คือเราบ่เคยมีการถือก็ถ่อมะถืวได้บักทั่วน้าได้พวกทุกที่น้าหลายอย่างแท้อย่างนึงไปไหลอันเต้เศราย้อนยังเต้เศราย้อนสก็บบักทั่วทูนี่แหละมืงอื่นก็ติไปวาดกับสิไรเต้เศายิ่งแหละค่ะเพื่อนอยู่จากสองสามคนกับฟ้าวพิชาติกระซังมันเนาะพ่อได้ซอยตัวหนีมันเฮ็ตง่ายนักไหม สวัสดีคุณดาวเรืองล้นถิมมืดดอกก็ะไดเป็นดอกเราไ่มีคนมาไก่มากายเพราะมาเอายาใส่ให้มันได้ก็ว่าจะคุนเผื่อนอยู่จากสองสามคนกับฟ้าไปชาติกระซางมันเนาะพ่อได้ซอยตัวหนีมันเห็ดงานนักไหมสวัสดีคุณดาวเรืองเอาทัวพูไปไหวเพี่จังตีไปขันให้เก็บทัพพูเก็บทัพพูเก็บทัวพูพี่าเก็บพวกทัวพูค่ะ ขันในพี่นี้เด้อพีพ่อมีมือขันเดี๋ยวปีกิสิไปค่อยๆคิดไปนะกันนะไปก่อน เขาหุมก่อนไปเห็นหุมเพราะเราตับสายจ้าสายว่นเป็นอย่างหนวันผักพรูนาทีเอาจริงเอาจังก็ชีวิตหลายมันเมื่อยตัว